มากินข้าวเย็นด้วยกันค่ะ กลับมาจากที่ทำงานก็เก็บนู่นเก็บนี่ หุงข้าวดีดพอดี กินกับแกงส้มมะรุมนะคะ มาแกงส้มมะรุม อ่า เห็นไหม เลิกจากงานก็เอา เอ มายงชิดลอยแก้วไปขายนะคะ แป๊บเดียวก็หมด แล้วก็กลับมาเดี๋ยวจะฉีกใบตอง กินข้าวก่อน หุงข้าวสุกพอดี อืม อร่อย แกงมะรุมชอบค่ะ กินอย่างเดียว ไม่ต้องกินเยอะ
ทำอะไรเนี่ยมานิน
เนี่ย แกงมะรุม
แต่จะมีสิ่งที่
เราชอบกินอย่างนี้เนาะ เนี่ย
โอ๊ย
แล้วก็ขูด ขูดปื๊ด อย่างนี้นะ
ก็ย้อยติดเสื้อหรอก นี่ถ้าน้องเชอเห็นว่าเราตามมาแบบนี้
มือก็จะเปื้อนข้างหนึ่ง
ต้องรู้เลยสิคะว่าน้องซันไม่ไว้ใจเขาอะ
<laughs> ถ้าไม่ได้ ถ้าไม่ได้กินแบบนี้ก็ไม่อร่อยนะ
มีน้องบ้าง
บางคนเขาก็ปอกจนแบบ ปอกจนเปลือกแข็งหมดแล้วเลย หมดเลย แล้วก็เหลือแต่อันนี้ มันก็ยังมีแข็งๆติดอยู่ดี ก็ไม่อร่อย มันไม่นุ่ม
จากใครจากอะไรเราก็ไม่รู้ ทีหลังเราต้องเตรียมตัวให้พร้อม เออจริงจังเกินไปปะเนี่ย ระวังอะไรอ่ะไม่เห็นมีอะไรเลย มีนกนั่นไง มันทำท่าจะบินมาหาเชอ เกิดมันขี้ขึ้นมานะ เสื้อพี่ซันเละแน่ เกินไปปะ ก็ป้องกันไว้ก่อนไง
ถ้าได้รูดแบบนี้มันอร่อยนะ แกงมะรุม ไม่ <laughs> มะรุมนี่ก็มีประโยชน์นะคะ จะมีสารตัวหนึ่ง ที่ไปต่อต้านอนุมูลอิสระได้ในร่างกายค่ะ แต่การจำไม่ได้แล้ว
อยู่นิ่งๆคือเราเข้าใจนะว่าเป็นห่วงเสื้อพี่
เพราะมันเรา เมมโมรี่มันเสียแล้วค่ะ
พอดีพอดีเถอะ
เมื่อก่อนยายการจำเก่งเก่ง ยอมรับเลยแต่มันย้อนเวลาไม่ได้อะ เราไม่ ไม่เคยคิดว่าเราจะจำไม่ได้ไง เราก็เลยไม่ค่อยได้บำรุงอะนะคะ อยู่ไปวันๆก็ไม่ได้บำรุงอะไร
มานินต้องไปหาหมอปะเนี่ย
ตอนหลังก็
ฝากสั่งเสียถึงพี่ซัน
เรารู้ว่า
พยายามปกป้องเสื้อพี่ซันสุดชีวิตเลยอะ
เอ๊ะ ตอนที่ฟังใหม่ๆเราคิดว่าเราจะจำได้เราไม่จดไง พอพอผ่านไปสักสองสามชั่วโมง มันมันเริ่มนึกไม่ได้ เอ๊ะตะกี้เราลืมจดไว้ก็ดี อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ใจหนูมันรุ่งร้อน
เดี๋ยวนี้ อายุเยอะแล้วมันก็เป็นไปตามวัยเนาะ
แค่ตลาดแค่หน้าหมู่บ้านยังวุ่นวายขนาดนี้แล้วเนี่ย เราจะรอดใช่ไหมเนี่ย
อายุเป็นเพียงตัวเลขเนาะ แต่สมองเราต้องพัฒนาตลอดนะ
เออพี่ดีครับณเด่นยังไม่กลับมาอีกเหรอครับเนี่ย
อะไรกาแฟเธอนี่ <laughs> มีลูกสาวอยู่ตัวหนึ่ง กาแฟ เขาจะรู้ภาษาจริงๆเลย ตะกี้ ตะกี้ขอออกไปนอกบ้าน ก็ปล่อยไป ไปบ้านนู้นทุ่งนา
เขาเรียกว่าผิด
เสียง หมาเขาไล่มั้งเขาหมาเขาอยู่ในบ้าน หมาเขาอยู่ในรั้วบ้าน สงสัยเขาจะไล่แบบ วิ่งอยู่ในรั้วบ้านเขาอะ กาแฟวิ่งตูดแป้นมาเลย
ดีหน่อยเนาะ
อืม ดีเข็ดไหมล่ะ
พอที่จะเปิดแมสกับเขาได้อะ
แม่บอกว่าอย่าไปไกลอย่าไปไกล
เออ ว่าแต่ว่าจะเด่นไปโรงพยาบาลหรือยัง
ไปไกลแล้วแม่ไม่เห็นเขากัดตายจะทำไง
ไม่เลยนะ
บอกไม่เชื่อ
ก็ไม่รับสาย ตอนนี้ไม่มีใครรู้เลยว่าณเด่นเป็นไงบ้างอ่ะ ตายแล้ว มัน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อือ อร่อยมากเลย
เอาเด่นไปแล้ว
แกงมะรุม แกงแบบง่ายๆนะคะ
สรุปว่าเป็นไงบ้างเนี่ยหมอว่าไงบ้าง
หม้อหนึ่ง หม้อยี่แปด เบอร์ยี่แปด
เอ้า
ใส่ใส่อะไรเท่าไหร่รู้ไหม ใส่ปลากระป๋องกระป๋องเดียว <laughs> ยายการไม่ชอบกินน้ำข้นๆอ่ะ
ใจคอไม่ดีเลยนะเนี่ย
ชอบกินน้ำใสๆ
เฮ้ย หรือว่า แกเป็นโรคร้าย น้าเป็นมะเร็งเหรอ มะเร็งที่ไหน มะเร็งปอด มะเร็งตับ
อืม
มะเร็งไต
โอ้ยไม่ได้เป็นมะเร็งอะไรทั้งนั้นแหละ
เอ้า
ที่ฉันเงียบไม่พูดฉันอาย
เป็นโรคอะไรวะต้องอายด้วย
ก็หมอเขาบอกว่าที่ฉันจามจนเลือดออกเนี่ยก็เพราะ พี เอ็ม สองจุดห้า
นั่นไง
เขาบอกว่าเวลาฝุ่นเข้าจมูกมากๆแล้วก็จามพอจามมากๆอ่ะเส้นเลือดฝอยก็แตกอย่างที่เห็นนั่นแหละ
อืม
แล้วหมอเขาก็บอกว่าให้ใส่หน้ากากเหมือนที่อะไรเจอฉันเป๊ะเลยอ่ะ ฉันก็เลยอายไม่กล้าบอกกลัวโดนทับถมไง
โอ้ แบบนี้เอง
เออเอางี้แล้วกันนะไหนๆแล้วล่ะถ้าอยากจะด่าฉันก็ด่าได้เลย
ลืม เดี๋ยวจะใช้คลิปไม่ได้เสียงดังจัด
นี่แกคิดว่าคนอย่างฉันน่ะจะด่าแกเหรอ
งั้นก็ไม่ด่า
ด่าสิไอ้โง่ ก็รู้แต่แรก ก็กูก็ป่วยนะเคยไปหาหมอแบบนี้ล่ะ อย่างนี้เขาไม่เรียกว่าโง่แล้วเรียกว่าอะไรนะจ๊ะเด็กสาวคนอย่างเธอต้องด่าแบบนี้มันถึงจะจำ เรื่องแบบนี้มันไม่เกี่ยวกับว่าแข็งแรงหรือว่าอ่อนแอหรอกนะนะ พี เอ็ม สองจุดห้ามันทำร้ายทุกคน
ทำคลิปยาวเนาะ คลิปยาวก็ประมาณ
ลี่อ่ะยังเป็นมะเร็งปอดตายเลยแต่ฉันไม่เคยสูบบุหรี่
แปดนาที ไม่ให้เกินสิบนาที
ฝุ่นพวกนี้แน่ ฉันน่ะเข้าใจเธอนะแต่เธอนึกว่านี่คือแค่ป้องกันจากหน้ากาก
อาจารย์เสกสรรบอก เสกสรร
ยุ่งยากลำบากแบบนี้
อาจารย์เสกสรรปั้นช่อง
แล้ว อากาศของโลกเราน่ะมันก็ไม่เหมือนเดิม
อืม
ไหนจะไฟรถยนต์ไหนจะควันจากโรงงานไหนจะควันจากเผาลูกไร่มันแค่สองถึงไม่เป็นสิบเท่านั้นแหละ
อืม เห็นไหม
ที่ต่างหากเนี่ยต้องกักตัวตาม
ยายการก็มีความสุขอยู่กับของยายการอย่างนี้แหละ
ใช้ชีวิตแบบเดิมไม่สนใจไม่ได้นะแม่นะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องร้ายแรงระดับโลก แต่อย่าไว้ใจใครที่มาแก้แบ็คขานะรู้คงยาก เราต้องช่วยเฮโรอีกก่อนให้ดีที่สุดนะสิ เชื่อฉัน
อืม อร่อย มะรุม อร่อย ว่าจะไม่กินข้าวเยอะไง เอาตะแกรงมาถ้วย กินข้าวเยอะกลางคืนเดี๋ยวมันอ้วน แก่แล้วอ้วน เกิดมานานแล้วอ้วน ไม่อยากพูดคำว่าแก่นะ ยายการยังไม่แก่นะ <laughs> แค่เกิดนานเฉยๆนะ อ่ะ ใครอย่าบอกยายการแก่เด้อ ยายการยังไม่แก่นะคะ อายุ อายุเป็นเพียงตัวเลข <laughs> ถ้าสมมุติว่ายายการ ตุยไปนะ ใครใส่บาตรทำบุญให้นะ แกงส้มมะรุมเด้อ แกงส้มมะรุมเนี่ย ของโปรด ชาติไหนชาติไหนก็จะกินอยู่อย่างเงี้ย จะตุยไปนะ แต่ไม่ตุยง่ายหรอกยายการ ยายการไม่ตุยง่ายหรอกนะ ยายการจะอยู่ร้อยยี่สิบปี อืม ร้อยยี่สิบปีนี่อีกอ่ะอีกกี่ปีนะเนี่ย อีกห้าสิบปีนะ อีกห้าสิบปีถึงจะถึงนะ อีกห้าสิบปีอ่ะ ถึงจะถึง ในการไม่ได้เปิดไฟตรงที่นั่งนะ เพราะว่ามันร้อน ไฟนีออนอ่ะ บ้าน หลังคามันก็ไม่สูงเท่าไหร่นะ มันร้อนอ่ะ
มันบอกว่ามันมันมักปอบมันมันชอบปอบแต่วันนี้มันจะเจอผีปอบเป็นที่
ยังไม่มี ยังไม่มีอีแปะ ไปเอาแอร์มาติด มันเปิดพัดลมอยู่ อีแปะยังไม่มี ใช้นี่เก่าเขาก่อน เออ บ้านใหม่มีอยากย้ายได้ไงเนี่ย <laughs> อืม แกงส้มอันนี้อร่อยมาก แกงส้มมะรุม กินเผื่อนะคะ ถ้าใครเห็นคลิปนี้ ยายการกินเผื่อนะ กินแต่แกงเล่น กินข้าวนิดเดียว อืม โอเค ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคนที่ชมคลิปนะคะ ขอบคุณมากๆ ขอให้สุขภาพแข็งแรงจ้า รักนะคะ เลิฟเลิฟ